เดี๋ยวพอใส่ไปแล้วมันคำไม่เจอหาว่าไม่มีตะกรุดมันไม่ดีก็ต้อง
ฝังตะกรุดทอง ทองแขนครับอันนี้
เพราะของพวกนี้เราต้อง ให้เห็นกับตา นี่ขนาดนี้ของเก่าที่ไม่ได้เสกเลยไว้แค่ยังไม่เอาเลยเอาใหม่ฮะ เพราะอันนี้มันเสกอยู่เรื่อยๆ มันดูดนะเมื่อกี้ แทงก็รู้สึกว่า
ดูดดีไหมครับ
ดูดดี แทงแล้วมันมันตื้อแสดงว่าเหนียว เออไฟไหม้ ดอกสวยๆเนี่ย ดอกยาวไปก็ ทีมันคับ คับรูก็ไม่ค่อย ครับ ครับรู พวกนี้ถ้าไม่มีเข็มนะจะตอกเติกอะไรฉันไม่สู้เลยไม่เอาเลย ยอมแพ้เลย ก่อนนั้นก็จะตด ใส่อะไร ตะกรุดลิงลมใส่ เหล็กเหล็กเปียกอะฉันไม่เอาเลยฉันกลัว อย่างพวกคุณเมื่อคืนเลยฉันไม่เอาเลย กลัว ฉันเห็นแล้วฉันกลัว <laughs> ใจไม่สู้
ตอกนี่ดุดุนะ
ดุเดือดต้องใจถึงอ่ะ เราบอกเราเห็นแล้วเราขยะเลยสกปรกด้วย แถมที่อมตะกรุดก็ไปอีก <laughs> ของวันนี้มันต้องสะอาดนะ ไม่สะอาดไปใส่ในเนื้อได้ไงทองก็ต้องทองดีด้วย เนี่ยอันเนี้ยวิชาเนี่ยจะเป็นคนคิดเองเลยก่อนนั้นไม่มีใครคิดเมื่อกี้ เราเป็นช่างเนี่ยต้องต้องคิดเนี่ยดูนะเนี่ยเนี่ย ต้องต้องตรวจก่อน แล้วก็ ต้องใส่ดอกลองดูดอกไม่ฟิตดอกฟิตเดี๋ยวใส่ไว้แล้วต้องแทงใหม่ยุ่งอีก เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ยังไม่ได้นะเนี่ย ปลายโผล่เนี่ยใส่ไปติด
อืม
ติดเลยเวลาอยู่ในเนื้อแทงไม่ได้เลยต้องให้มันอยู่ในในเข็มเลย อย่างเงี้ยพอได้ แล้วใส่นี่ ยังโผล่มาอีก รวมมา นอน